เลือกสจกาเบอร์1ส่วนวันนี้มีปราศัยนะพี่6 โมงเย็นเจอกันที่ลานหน้าสถานีรถไฟนะครับเจอกันที่ลานหน้าโรบินสันนะครับวันนี้6 โมงเย็นเจอกันนะครับที่ลานหน้าสถานีรถไฟนะครับเจอกันที่ลานหน้าโรบินสันนะครับวันนี้อย่าลืมนะครับอย่าลืมไปฟังปราศัยกันนะครับไปฟังปราศัยกันไปฟังซิว่านโยบายเข้าท่าไหมไปฟังซิว่าท่าทีเข้าทางไหมนะครับฝากพี่น้องประชาชนคนหาดใหญ่ด้วยนะครับวันนี้นะครับเรามีปราศัยใหญ่พี่ฝากด้วยนะเลือกนายกเบอร์2เลือกสจเบอร์1นะครับบัตรสีแดงเลือดหมูนะครับเลือกนายกอบจเลือกนิรันดร์จินดานาคเบอร์2นะครับ บัตรสีน้ำเงินครามนะครับเลือกสจนะครับ หาดใหญ่ทุกเขตเลยนะครับหาดใหญ่ทุกเขตเบอร์1นะครับ
เหมือนยืนในเรือค่ะทุกคน
โครงเพลง
อยากฟังครูใหญ่พูดใต้
เฮ้ยมันเรียก
ค
กดดันว่ะ
รูใหญ่บอกว่ารอฟังทีเดียวบนเวทีมันจดไปประมาณ1,000 คำทุกคนไม่รู้ว่ามันจะใช้หมดไหม
อะไรนะหลักจบลักจบ
หลักยอบลักหยบ
ลักจบหลบเป็น
ลักหยบ
ครับฝากพี่น้องด้วยนะครับเสียงที่ได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงจากพรรคประชาชนนะอย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ1
หาดใหญ่วิทยาลัย
กุมภานะครับกาเบอร์2เลือกนายกอบจกาเบอร์2นะครับเลือกสจกาเบอร์1นะครับแล้ววันนี้นะครับวันนี้
ฝนมาอีกแล้วทุกคนฝนมาอีกแล้ว
เรามีพบกันที่นะครับหน้าโรบินสันนะครับบริเวณหน้าสถานีรถไฟหาดใหญ่นะครับ
ตอนนี้เราอยู่หาดใหญ่ค่ะเราอยู่ตรงสยามนครินทร์
บริเวณสถานีรถไฟหาดใหญ่นะครับเจอกันพบกับปราศัยใหญ่นะครับของพรรคประชาชน ที่สถานีรถไฟหาดใหญ่นะครับ เสียงมันได้ยินไปข้างนอกไหมวะ
เสียงมันได้ยินไหมอ่ะ
ขนาดเรานั่งยืนอยู่ตรงเนี้ย
เรายังไม่ค่อยได้ยินเลยไผ่
ไผ่
เสียงมันได้ยินข้างนอกไหมเธอเปิดกระจกฟังซิว่าได้ยินหรือเปล่า ได้ยินไหม
ขณะนี้เราติดไฟแดงอยู่บริเวณถนนอะไรนะ
เราอยู่หน้าธนาคารชาติ
แห่งประเทศไทย สำนักงานภาคใต้นะครับ
แบงก์ชาติภาคใต้
ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้นะครับพี่น้องครับเสียงที่พี่น้องได้ยินอยู่นี้นะครับคือเสียงจากพรรคประชาชนวันนี้เราขออนุญาตมาประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้มีปราศัยใหญ่นะครับวันนี้มีปราศัยใหญ่ฝากเบอร์2ด้วยนะครับอย่าลืมไปเลือกตั้งนะครับวันนี้มีปราศัยใหญ่อยู่ที่บริเวณหน้าโรบินสันนะครับลานหน้าโรบินสันแล้วก็ ตรงสถานีรถไฟที่เดียวกันนะครับบางคนอาจจะรู้จักโรบินสันบางคนอาจจะรู้จักสถานีรถไฟไฟแดงหาดใหญ่นานที่สุดใช่ เกือบ200 วิเมื่อกี้เนี่ย 100 กว่าวิ ไฟแดงหาดใหญ่นานมาก
เท้งขึ้นอีกคันหนึ่งค่ะทุกคนน่าจะไปดูช่องของพี่นิรันดร์แต่ว่ารับรองว่าดูช่องเราดีกว่า
ใช่
นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดทุกคนออกไปเหงาตายชักเลยลิซ่ายืนกับครูใหญ่สองคน
เออ
มาช่วยหมอมุดสั่งไปแล้ว
หมุด
มุดสั่ง <laughs> อีครูใหญ่เหมือนมุดสั่งไหมทุกคน
ชุดหล่อ ครับพี่น้องครับวันนี้นะครับมีปราศัยใหญ่ของพรรคประชาชนนะครับ6 โมงเย็นวันนี้นะครับพบกับพรรคประชาชนทั้งคณะนะครับพบกับพรรคประชาชนทั้งคณะอดีตพรรคก้าวไกลปัจจุบันเกิดใหม่ในนามพรรคประชาชนพบกับพรรคประชาชนทั้งคณะที่ลานหน้าโรบินสันนะครับตรงสถานีรถไฟหาดใหญ่นะครับ6 โมงเย็นเจอกันที่สถานีรถไฟหาดใหญ่นะครับไปฟังปราศัยไปฟังวิสัยทัศน์
ไอโอหาดใหญ่เยอะจังเลยทุกคนยิงมันยิงมันยิงมัน
ของผู้สมัคร นายกอบจนะครับของผู้สมัครนายกอบจพรรคประชาชนและของผู้สมัครสจพรรคประชาชนนะครับพี่น้องครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าวันที่1 กุมภาเป็นวันเสาร์นะครับ1 กุมภาเป็นวันเสาร์เราไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันด้วยนะครับ1 กุมภาเลือกนายกอบจเลือกเบอร์2นิรันดร์จินดานาค1 กุมภาเลือกสจนะครับเลือกสจ เลือกเบอร์1นะครับสจพรรคประชาชนเบอร์1นะครับสจพรรคประชาชนเบอร์1พี่น้องครับวันนี้นะครับวันนี้นะครับวันนี้อย่าลืมไปพบกันนะครับเราไปพบกันที่บริเวณหน้าสถานีรถไฟหาดใหญ่นะครับพี่น้องชาวหาดใหญ่พี่น้องชาวสงขลานะครับเรามีปราศัยที่หน้าสถานีรถไฟหาดใหญ่นะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับได้ยินเสียงอยู่นี่เป็นเสียงจากพรรคประชาชนนะครับ วันนี้นะครับวันนี้เรามาเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องออกไปฟังปราศัยกันที่ไหนนะลิซ่า
ที่หน้าสถานีรถไฟหาดใหญ่
ที่หน้าสถานีรถไฟหาดใหญ่ตรงลานหน้าโรบินสันนะครับตรงลานหน้าโรบินสันนะครับอย่าลืมไปพบกันนะครับพี่น้องครับโอ้ที่นี่มีโรงเรียนกวดวิชาเตรียมทหารด้วยนะครับThe Lord Cadet นะครับ
เนี่ย
สวัสดีน้องๆ The Lord Cadet นะครับ
โตไป
ต่อไปเป็นนายพลนายพันอย่าทำรัฐประหารนะฮะ เป็นทหารประชาธิปไตยนะฮะน้องครับ อย่าทำตัวเหมือนไอ้พวกนายพลนายพันปัจจุบันนี้นะครับ
ไฟแดงนานมากหาดใหญ่ตรงนี้ไม่มีเวลาด้วยทุกคน
เสียงรถเราคงสู้เขาไม่ได้ครับเราจะพักก่อนนิดนึง
นี่เห็นไหมหาดใหญ่เนี่ยเอ้ยสงขลาเนี่ยมีผู้สมัครถึง9เบอร์ทุกคน
อันนี้เบอร์8เบอร์8
นี่เบอร์8นะคะ เราต้องแวะซื้อดอกไม้บ้างแล้วดรออนยังมีดอกไม้เลยมึงกับกูไม่มีดอกไม้
ไม่เอาดอกไม้เอาเงิน
<laughs> พี่ดาวใจเป็นนักกีฬา
นักกีฬา ทุกคนมีน้ำใจเป็นนักกีฬา
เป็นนักกีฬา
ได้ยังทุกคนตรงมีน้ำใจเป็นนักกีฬา
ได้ ลากให้ยาวไว้ก่อน
รากให้ยาวไว้ มีน้ำใจเป็นนักกีฬา
เรานั่งรถเล่นก็ได้เนาะ พี่น้องที่อยู่ใน
พี่น้องนะครับพี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับ วันนี้เรามีนัดปราศัยนะครับที่บริเวณหน้าโรบินสันนะครับตรงสถานีรถไฟหาดใหญ่พี่น้องไปพบกับพวกเราชาวพรรคประชาชนกันได้ที่สถานีรถไฟหาดใหญ่นะครับอย่าลืมไปเจอกันนะครับ6 โมงเย็น6 โมงเย็น6 โมงเย็นเจอกันนะครับพบกับเท้งณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับพรรคประชาชนคืออดีตพรรคก้าวไกลเขายุบพรรคก้าวไกลพรรคเก่าเราไปเราเกิดใหม่ในนามพรรคประชาชนวันนี้อุดมการณ์ยังสมทอดเหมือนเดิมถ้าพี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับฝากด้วยนะครับเบอร์2นะครับถ้าพี่น้องชาวหาดใหญ่เคยมอบความไว้วางใจเคยมอบความไว้ใจ
แดงอีกแล้วทุกคนแดงอีกแล้วไฟแดงอีกแล้ว
ให้กับพรรคอนาคตใหม่เคยมอบ100 กว่าวิ
หาดใหญ่ไฟแดงเยอะมาก
เคยมอบความนิยมให้กับพรรคก้าวไกลอย่าลืมนะครับอย่าลืมมอบความนิยมและความไว้วางใจนั้นให้กับพรรคประชาชนด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่หาดใหญ่นะครับ
ข้อหัวใจค่ะข้อหัวใจค่ะ
พี่น้องครับอย่าลืมนะครับพี่น้องครับไม่ต้องเอาปากไปใส่ก็ได้แค่พูดเขาก็ได้ยิน มันไม่ใช่โทรศัพท์
เอามึงบอกดิข้อหัวใจค่ะ
เพราะหัวใจคนละ250 ครั้ง
เอาเร็ว
สวัสดีนะครับพี่น้องครับเสียงได้ยินอยู่นี้นะครับเป็นเสียงจากพรรค ประชาชนนะครับวันนี้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับว่า6 โมงเย็นวันนี้นะครับ6 โมงเย็นวันนี้เรามีปราศัยใหญ่นะครับเรามีปราศัยใหญ่ที่บริเวณหน้าโรบินสันนะครับลานหน้าโรบินสันตรงสถานีรถไฟหาดใหญ่นะครับพี่น้องครับพบกับพวกเราชาวพรรคประชาชนตั้งแต่หัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรคนะครับสสด้วยนะครับรองโฆษกใช่ไหม รองโฆษกพรรคนะครับลิซ่าภัคบลหนุนอนันต์และผมครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์นะครับพร้อมกับผู้สมัครนายกอบจ.ของสงขลาจากพรรคประชาชน
ชื่อ
นิรันดร์จินดานาคเบอร์2เบอร์2นะครับเปลี่ยนสงขลาให้ก้าวไกลเลือกอบจ.ยุคใหม่รับใช้ประชาชนเลือกนายกอบจ.เลือกนิรันดร์จินดานาคเบอร์2เบอร์2เบอร์2เลือกสจ.อำเภอหาดใหญ่ทุกคนทุกเขตเบอร์1เบอร์1เบอร์1 วันที่1
ยกเว้น
กุมภานี้เข้าคูหาบัตรสีแดงเลือดหมูเลือกนายกอบจ.เลือกพรรคประชาชนเลือกนิรันดร์จินดานาค
ทุกคนคือ
เบอร์2 เบอร์ 2เบอร์2
รถโคลงเคงมาก
1 กุมภานี้เข้าคูหา บัตรสีน้ำเงินครามเลือกสจหาดใหญ่ทุกเขต เลือกพรรคประชาชนเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ยกเว้น เบอร์หนึ่ง
พี่น้องจังหวัดสงขลาทั้งจังหวัดนะครับพี่น้องจังหวัดสงขลาทั้งจังหวัดเลือกนายกอบจสงขลา
มีที่
เลือกพรรคประชาชนเลือกนิรันดร์จินดานาคเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองพี่น้องจังหวัดสงขลาทั้งจังหวัดเลือกสอบจพรรคประชาชน เลือกพรรคประชาชน กาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ยกเว้นอำเภอนาหม่อมและอำเภอสทิงพระ เบอร์สองทั้งสองใบ รู้เรื่อง
ให้ครูใหญ่มันพูดไปมันกำลังซ้อมภาษาใต้อยู่
ยังไม่ได้เลยว่ะ สำเนียงยังไม่ได้ไหมเอาไง
ไม่เธอพูดสำเนียงคนภาษากลางได้แต่ใช้ศัพท์ใต้ได้คนหาดใหญ่พูดแบบนั้น
อ๋อคนหาดใหญ่พูดแบบนั้นพูดกลางแต่ใช้ศัพท์ใต้เหรอ
พูดกลางแบบ เออ
อ๋อ พี่น้องครับเสียงที่ได้ยินอยู่นี้นะครับเป็นเสียงจากพวกเราชาวพรรคประชาชนผมครูใหญ่อรรถพลและลิซ่าภัคมลวันนี้เราอยู่บนรถนี้นะครับขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์นะครับว่าวันนี้เรามีเวทีปราศัยนะพี่อยู่ที่หน้าโรบินสันนะครับวันนี้เรามีเวทีปราศัยนะพี่อยู่ที่หน้าสถานีรถไฟหาดใหญ่ใครนะครับฟังเวทีปราศัยกันนะครับที่หน้าโรบินสัน6 โมงเย็นวันนี้นะครับ6 โมงเย็นวันนี้เรามีปราศัยนะครับของพรรคประชาชนที่หน้าโรบินสันนะครับตรงสถานีรถไฟหาดใหญ่นะครับตรงลานจอดรถตรงนั้นฝากด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับผมนะครับอย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะครับแล้วถ้าวันนี้ว่างนะครับไปชมการปราศัยกันนะครับไปฟังปราศัยไปฟังวิสัยทัศน์ของผู้สมัครนายกอบจจากพรรคประชาชนไปฟังปราศัยไปฟังวิสัยทัศน์ของผู้สมัครสอบจจากพรรคประชาชนนะครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
18 นาฬิกาเรามีนัดกันที่บริเวณหน้าสถานีรถไฟหาดใหญ่พี่สวัสดีครับอย่าลืมไปเลือกตั้งนะพี่ครับขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีค่ะ
นะครับ 1 กุมภานะครับ1 กุมภาเลือกพรรคประชาชนนะครับเลือกนิรันดร์จินดานาค เบอร์2เบอร์2เบอร์2อันนี้บัตรใบสีแดงเลือดหมูนะครับบัตรใบสีแดงเลือดหมูเลือกนายกอบจบัตรอีกใบบัตรอีกใบ
เลือก
สีน้ำเงินครามเลือกสจนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ